สวัสดีทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับข่าวความคืบหน้าการเลือกตั้งอบต.ซึ่งเป็นข่าวจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจ โดยพาดหัวข่าวไว้ว่า เลือกตั้งอบต.ลากยาว คาดหย่อนบัตรได้ล่วงเลยไปต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังกกต.และมหาดไทยแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ตั้งงบประมาณสำหรับการเลือกตั้งอบต.และเมืองพัทยาไว้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื้อหาข่าวแจ้งว่าการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.มีแนวโน้มที่จะมีการหย่อนบัตรเกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเดิมที่คาดว่าอาจมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ หลังจากกระทรวงมหาดไทยโดยนายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ขอให้จังหวัดกำชับองค์การบริหารส่วนตำบลและเมืองพัทยา เตรียมการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นไว้เป็นการล่วงหน้า พร้อมกำชับให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาลจัดเตรียมงบประมาณเพื่อรองรับกรณีการจัดการเลือกตั้ง แทนตำแหน่งที่ว่าง รวมทั้งค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมกรณีการจัดการเลือกตั้งภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ก็ได้มีหนังสือถึงอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เรื่องการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น โดยมีใจความว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ก่อนที่คณะรัฐมนตรีจะเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นรูปแบบถัดไป จึงขอความร่วมมือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้โปรดแจ้งให้องค์การบริหารส่วนตำบล เมืองพัทยาและกรุงเทพมหานคร จัดเตรียมงบประมาณรายจ่ายประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นไว้เป็นการล่วงหน้า และกำชับองค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาลจัดเตรียมงบประมาณเพื่อรองรับกรณีการจัดการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างรวมทั้งการเตรียมงบประมาณรองรับการเลือกตั้ง ในสถานการณ์โคโรนา สองพันสิบเก้า ที่จะต้องดำเนินการตามมาตรการต่างๆข่าวยังแจ้งอีกว่าจากหนังสือของกกต.ที่ออกมาและกระทรวงมหาดไทยได้แจ้งไปยังจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ให้จัดเตรียมงบประมาณประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้เพื่อการเลือกตั้งอบต.และเลือกตั้งเมืองพัทยาทำให้อนุมานได้ว่าโอกาสที่จะเห็นการเลือกตั้งอบต.เกิดขึ้นภายในปีนี้เป็นไปได้ยาก จากรายละเอียดดังกล่าว พอจะสรุปได้ว่าการเลือกตั้งอบต.มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะเกิดขึ้นราวต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ด้วยว่ารัฐบาลสามารถควบคุมการแพร่ระบาดให้ดีขึ้น พร้อมกับการเพิ่มจำนวนผู้ได้รับการฉีดวัคซีนให้เพียงพอต่อการเกิดภูมิคุ้มกันหมู่โดยรวมหรือไม่ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านและฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อรับทราบข่าวสารต่างๆที่จะนำมาแจ้งให้ทราบกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับขอขอบคุณที่มาข่าวจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจด้วยนะครับสวัสดีครับ